<coughs> กราบสวัสดี นักท่องเวลาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็ อยู่กับเกมไอใน ด่านพิกเซลโอเค ผมทดสอบแล้ว ใส่แว่นมันก็มัว โอเคนะ ไม่รู้ว่าผมจะเล่นผ่านไหม แล้วก็ต้อง โอ๊ยทำไมผมเปิดไม่ได้ โอเค โอ้โห เล่นอย่างยากอะบอกเลยทุกคน ผมว่าผมเปิดเสียงอีกดีกว่า ผมเล่นในระดับปานกลางนะ เพราะว่า มันถึงจะได้ท้าทายไง เล่นในปานกลางก็เปรียบเสมือนเล่นในยากอะดูดิ มัวขนาดเนี้ย กดอะไรก็แทบจะไม่ได้อะ โอเคมา โอ้ยคันอะ อ๋อแสดงว่าถ้าเราอยู่ใกล้ๆอะดูนะดูนะ เห็นไหมอยู่ใกล้ๆมันจะชัด โอเค มาทุกคน ตอนนี้เราได้5แล้วก็5แล้วก็ยังอยู่ที่5โอเค very good มันมาแล้ว มันมาแล้ว แม่สาวซันซิลมาแล้ว เอามาเชียร์มันเดินไกล มันเดิน มันลงไปชั้นล่าง เดี๋ยวมันไปชั้นบนก็ไม่รู้ แต่มันเดินเลย โอเคมา ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไร ได้ เราต้องดูว่ามันอยู่ชั้นไหนนะ ชั้นไหนเนี่ย มันลงมา โอเค เมื่อกี้นี้มันอยู่ชั้นบน โอ้ย ผ่านโคตรยากอะบอกเลย เพราะมันไปแล้ว มันอยู่ชั้นล่าง หรือเปล่านะ เอ้ยจริงด้วยมันอยู่ชั้นล่าง โอเค ดังนั้น ถ้างั้นผมไปทางนี้ก่อน มองโคตรยากอะไม่รู้ว่ามันมีไหม พวกถุงอะไรประมาณนี้ เชื่อปะพอเรากดเครื่องปริ้นปุ๊บ มันจะมาปั๊บ รอดู รอดู เฮ้ยรอบนี้ไม่มาว่ะ ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่มา ตรงนี้อ่ะมือผมหลงไว้กดเปิดเพลงตลอดเลย เอาจริงนะ ตอนแรกๆแม่งยัง อ๋อเปิดไม่ได้แล้ว แม่งยังร้อนอ่ะ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆทุกคนจะโคตรชิลเลยเนาะ โอเค ไม่มีใช่ไหมตรงนี้ ต้องใช้นิ้วสุ่มจิ้ม เลขสี่หลักได้แล้ว แล้วมันก็มาแล้ว โอเค ผมต้องแอบก่อนเพราะว่า เรายังจะเสี่ยงไม่ได้นะ เพราะว่ามัน ดูดิ ดูใครดูชัดบ้างอะต้องทำตาหลีๆอะไม่งั้นก็มองไกลๆ รับรองมองชัด แต่ว่า มันหายไปไหน เพื่ออะไรของมัน ไปกันทุกคน อาย อายนะครับ นี่ไง พอดูใกล้ๆ ชัดจัด เออ ใครมีเกมอะไรแนะนำผมก็สามารถแนะนำได้นะครับ เพราะว่าผมใกล้จะเล่นหมดทุกอันแล้ว ใช่ไหม อันนี้คือด่านสุดท้ายแล้ว ผมไม่เล่นด่านนั้นแล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีสิ้นสุด โอเค ผมคิดว่าเราน่าจะไปอัดแกนนี่มั้ง หรืออะไรต่างๆ เกมผีอะ The Ghost เออ The Ghost ไหม ลอง The Ghost ไหม โอเค ไม่รู้เหมือนกันอะ โอเค โอ้โห ครบแล้ว ไม่ต้องไปชั้นล่างแล้ว เอา ยังไม่ครบค่ะ อันนึง ไหน ไม่มี ต้องรอ รอไป มันมีหนึ่งชิ้น หนึ่งอันที่ผมยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวรอดู แล้วผมคิดว่าโอกาสมีเยอะมากเลย มั้ง มันยังอยู่ชั้น 3 ถ้าพื้นมันสั่นเราก็ไม่ต้องดูก็ได้นะ เออ หรือผมจะทำคลิปสอนเล่นดีปะ ไม่ได้นะ ได้นะ นี่ ตรงนี้เลยที่ผมยังไม่ได้เปิด ภาวนาขอให้มันมีแล้วกัน ไอ้เหี้ย แม่งตรงไหนแล้วคะเนี่ย เออ ตรงนี้ ตรงนี้ มีไหม ไอ้สัตว์ ไม่มี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แล้วผมจะล่อมันขึ้นมาได้ไงเนี่ย อยากล่อมันขึ้นมาแล้วค่อยลุกไปอะ ไปเปิด โอ้ ไม่ได้ โอ้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไม่ต้องล่อแล้ว เป่าเทียน เป่าเทียน โอเค น่าจะล่อได้มั้ง มั้งนะ มั้ง ขาดหนึ่งอัน ต้องไปหาชั้นล่าง ว้าไปชั้นล่างที ไอ้เชี่ย เหมือนมันได้ยินอะ เหมือนแอบฟังอะตอนเนี้ย ผ่าน very good ขอบคุณพระถังซัมจั๋ง เกี่ยวอะไรกับพระถังซัมจั๋ง หวังว่าแม่งจะไม่จ๊ะเอ๋ผมอยู่ข้างบนนะ โอเค ทุกคน คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ จบอย่างง่ายดาย ถ้าชอบ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ แล้วก็ถ้าดีหน่อยก็กดติดตาม โอเค ตามนั้น <coughs> เอา แล้วมันมี โอเค บาย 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 บาย